เก็บเห็ดแห้งครับ
เล็งมาก่อนมันหน่อย ก่อนหาผลมัน
เก็บเห็ดแห้งครับ
นี่สามขอนนี่ คอยเล่มเล่มสายมัน
เห็ดกระด้างเห็ดบดบ้านเรา
ไปเล่มมาจะ ว่าห่อเขาเจ้าหนีก่อน
นะครับเนาะ มัน มันแก่ก่อนน้ำมาพระท่านโตอ่อนใหญ่หนูส่วนอยู่จังหวะบนใหญ่เลย จมให้ใหญ่เลยว่าบ่พามาพามาจะคือ
เล่มนี่
เห็ดกระด้างเห็ดบดแห้งล่ะครับบ้านเฮา ไปเฮ็ดได้หลายเมนูคือกันล่ะครับ ไปซุป ครับ ขัวงาใส่หลายๆซุป ปนกบปนปลาคอใส่ แซ่บอร่อยดีนะครับ เอาพอแก่เขาก็เอาแก่ตัวพี่น้องเลย พออ่อนเขาก็เอาอ่อน
มันเสียใจดอกเนี่ย
นี่หนูไปแต่เสียใจจมให้ผมใหญ่เลยบนบ่เศร้าจักเทื่อ